เลยยังไม่ตื่นเลย สดชื่นเลย กาแฟดำกาแฟดำ ดูรถต่างจังหวัดมานั่งดูรถกัน <coughs> เขามีเขามีเค้กน่ากินนะอืม เค้กเขาน่ากินนะร้านนี้นะเดี๋ยวไปดูเค้กเดี๋ยวทำเค้กให้ดูนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวกินขนมเปี๊ยะให้หมดก่อน เปี๊ยะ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 ขนมเปี๊ยะอร่อยอร่อย กิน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 มัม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 ด้วยกันนะจ๊ะมัมด้วยกันนะจ๊ะ ใส่หมวกใส่หมวกสวยๆมาเดินตากแดด <laughs> ดูบรรยากาศ นี่ร้านเขาจัดสวยนะคะ หมดแล้ว <coughs> กาแฟร้านนี้เขาเข้มเข้มข้นเนี่ยเนี่ยสามสิบห้าบาท แต่ไม่ไม่ได้วันช็อตนะแต่ย่าซด ย่าชอบกินร้อนๆซดซดซดสบายใจเลยหายมึนเลย หายมึนเลย อืมบรรยากาศบรรยากาศหน้าร้าน <laughs> สดเรียบเลยย่า คนติดกาแฟจริงๆนะเนี่ย แต่ก็ไม่ไม่กินก็ได้เมื่อวานก็ไม่กินก็พูดเสียงไม่มีเสียงเลยเดี๋ยวไปดูดอกไม้ตรงนี้นี่นี่หน้าร้านเขาปลูกดอกไม้สวย สวยๆมากเลย ที่จังหวัดสุพรรณบุรีเขาจัดเตรียมงานกับปีใหม่ อืม อีกอาทิตย์เดียวเองเนาะปีใหม่ สองอาทิตย์สองอาทิตย์ อืม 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 หมดเรียบเลย สดเรียบเลยกาแฟ ว้าว ลมลมแรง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  น้ำหน่อย ของอร่อยอยู่นี่เดี๋ยวไปดูไปดูกับเค้กร้านนี้อร่อยน่ากินนะ สักก้อนไหมสักก้อนไหม ก้อนไหม ซื้อสักก้อนนะกลับบ้านเนี่ย <coughs> เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้เก็บเหรียญได้หนึ่งอันจะไปซื้อเค้กไปซื้อเค้ก กาแฟก็ต้องซื้อเค้กสี่สิบ ห้าสิบบาท ห้าสิบหรือหกสิบบาทไม่รู้แหละ ดูกันนะ เค้กน้องเขาน่ากินมากเลยสี่สิบ สี่สิบเดี๋ยวไปซื้อเค้ก สี่สิบเอ้า ให้แบงค์ร้อยซะแล้ว <laughs> ไปไปดูเค้กอร่อยอร่อยกัน ไปดูเค้กร้านนี้อร่อยนะ ซื้อกลับบ้านสักสักก้อนหนึ่งนะ เนี่ยไปดูเค้กไปดูเค้กไปดูเค้ก เอาเค้กอะไรดีเนี่ยเนี่ยบรรยากาศหน้าร้านน่านั่งนะ เออ เอาเค้กอะไรดีนะวันนี้ อันนี้อันนี้ก็อร่อยเอ่อ นมสดนมสดบลูเบอร์รี่นี่ร้อยเก้าสิบ น้องพึ่งขอบคุณนะนี่เค้กกาแฟก็น่ากินสองร้อย ฝอยทองร้อยเก้าสิบ สะท้อนแสงนิดนึง ว้าว